วันนี้ เจ้าคุณสมเด็จพระพุทธชินวิชาการชำนาญการ ป้ายหมู่บ้านรักษาศีลห้านี้จะออกไปทุกทั่วทุกจังหวัด ของประเทศไทยนะครับ ได้ ไปจัดทำที่ สถานที่ ก็มีสัญลักษณ์ที่สวยงามครับออกแบบ โดยช่างผู้มีฝีมือครับ ภาพเหล่านี้ก็จะปรากฏใน ประวัติศาสตร์ ของงานอนุรักษ์ เอกสารโบราณ ซึ่ง แม้ว่า ทาง สมาคมหรือ ประชาชนทั่วไปยังไม่ทราบโดยละเอียดต่อไปนั้น ก็จะมี เข้มแข็ง โดยเฉพาะอย่าง
เรียน ท่านรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมท่านอนันต์ชูโชติกระผมนายบุญเลิศ เสนานนท์นายกสมาคมอนุรักษ์เอกสารโบราณ ขอขอบพระคุณท่านรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานสัมมนาวิชาการ เรื่องความสำคัญของคัมภีร์ใบลานต่อพุทธศาสนศึกษา และพิธีลงนามความร่วมมือระหว่างสมาคมอนุรักษ์เอกสารโบราณ จากประเทศไทย และมหาวิทยาลัยคิงส์คอลเลจ ลอนดอน จากประเทศอังกฤษในวันนี้ ในบัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้วกระผม ขอเรียนเชิญท่านรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรม เปิดงานสัมมนาวิชาการเรื่องความสำคัญของคัมภีร์ใบลานต่อพุทธศาสนาศึกษา ขอเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าพระเถรานุเถระทุกรูป ท่านอธิการ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ท่านวิทยากรจาก King College London ประเทศอังกฤษ ท่านนายกสมาคมอนุรักษ์เอกสารโบราณ ท่านอดีต ผู้บริหารสำนักหอสมุดแห่งชาติกรมศิลปากร ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ในนามของกระทรวงวัฒนธรรม ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธาน ในการเปิดงานสัมมนาวิชาการเรื่องความสำคัญของใบลานที่มีต่อพุทธศาสนา ที่มีต่อพุทธศาสตร์ศึกษา และพิธีลงนามความร่วมมือระหว่างสมาคมอนุรักษ์เอกสารโบราณประเทศไทย และ King College London ประเทศอังกฤษในวันนี้ เป็นที่ประจักษ์และเป็นที่รับรู้กันแล้วว่าเอกสารโบราณไม่ว่าจะเป็นประเภทไหน เป็นแหล่งข้อมูลที่สำคัญในการศึกษา ทั้งทางด้านพุทธศาสตร์และด้านอื่นๆ เอกสารโบราณเหล่านี้บางฉบับมีอายุนับ ร้อยปี บางฉบับโดยเฉพาะเอกสารโบราณที่เป็นคัมภีร์ใบลาน ก็มีสภาพที่มีความชำรุดทรุดโทรม ไปตามกาลเวลา ซึ่งเอกสารเหล่านี้ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับการดูแลรักษา อย่างโดยความร่วมมือร่วมกันทั้งในภาคส่วนของราชการและเอกชน การดำเนินกิจกรรมวันนี้ทั้งในส่วนของการสัมมนา ทางวิชาการและการลงนาม ความร่วมมือร่วมกันในการอนุรักษ์เอกสารโบราณนั้น นับว่าเป็นสิ่งสำคัญเป็นนิมิตหมายที่ดีทั้งในเชิงวิชาการและการอนุรักษ์เอกสารโบราณ ซึ่งผมจะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการดำเนินงานนั้นจะนำไปสู่ทั้งด้านการทั้งด้านการอนุรักษ์และการศึกษา เอกสาร โบราณในรูปแบบต่างๆซึ่งจะนำมาซึ่งข้อมูลที่บรรจุอยู่ภายใน สิ่งที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งก็คือการสัมมนาและพิธีการในวันนี้เป็นความร่วมมืออันดีระหว่างนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญและผู้ที่สนใจทั้งในส่วนที่เป็น นักวิชาการในประเทศไทยและจากต่างประเทศคืออังกฤษซึ่งจะส่งผล ให้กับแวดวงวิชาการในการศึกษาด้านคัมภีร์ใบลานที่เป็นคุณูปการอย่างยิ่งต่อไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานสัมมนาวิชาการ เรื่องความสำคัญของคัมภีร์ใบลานที่มีต่อพุทธศาสนศึกษา ผมขอให้การจัดงานสัมมนาในครั้งนี้ประสบความสำเร็จ และบรรลุวัตถุประสงค์ดังที่คาดหวังไว้ทุกประการสวัสดีครับ
ครับเมื่อท่านตัดก็ปรบมือให้เป็นสัญลักษณ์ว่าเราได้ร่วมพิธีนี้โดยพร้อมเพรียงกันครับ ปรบมือด้วยกันครับ
ผมนั้น รับราชการอยู่ในกรมศิลปากรมา ไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปี และก็ ดูแลในเรื่องของเอกสารมาเอกสารโบราณมาตั้งแต่ต้น เรียกว่ามีความผูกพันเกี่ยวกับเอกสารโบราณ อย่างไม่มีสิ้นสุดแม้กระทั่งวันนี้ที่ผมจะเกษียณไปแล้วผมก็ยังรู้สึกว่า เป็นห่วงเป็นใยเกี่ยวกับเรื่องเอกสารโบราณไม่น้อยนะครับ เพราะว่าผมนี่ เดินทางไปสำรวจเอกสารโบราณทั่วภูมิภาคของประเทศไทย แล้วก็เห็นเอกสารโบราณต่างๆซึ่ง ยังไม่ได้รับการดูแลเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ของเรานักภาษาโบราณนั้น ต้องเรียกว่ามีจำนวนน้อย ซึ่งผมเป็นหัวหน้าดูแลอยู่ มีจำนวนไม่ถึงสิบห้าท่านนะครับในปัจจุบันนี้ กระผมนั้น มองเห็นว่า ยังผูกพัน อยู่กับเอกสารโบราณ ก็เลยมีความคิดในเรื่องของ เอกสารโบราณนี้ว่าเราจะทำอย่างไรที่จะมีส่วนช่วย สนับสนุนให้ส่วนราชการนั้น มีกำลัง ที่จะช่วยกันดูแลต่อไปจึงได้คิด ร่วมกับท่านดอกเตอร์ชุมไพบูลย์ชุมพลไพศาลซึ่งท่านก็มาหาผมที่ กลุ่มหนังสือตุกเขียนและก็มาเล่าอะไรต่างๆให้ฟัง ในต่างประเทศท่านก็เล่าให้ฟังในประเทศไทยท่านก็เห็นงานอะไรต่างๆเกี่ยวกับเอกสารโบราณนี้ มองเห็นว่าในประเทศไทยเรานั้น ยัง ยังที่ขาดการดูแลเมื่อมองไปในทั่ว ประเทศในภูมิภาคของเรานั้น ต่างประเทศรอบบ้านเรานั้นท่านได้มีการดูแลเอาใจใส่และทำ วิวัฒนาการในเรื่องของเอกสารโบราณเหล่านั้นเรียกว่า ล้ำเรานำหน้าเราอย่างเช่นประเทศลาวที่ผมไปดูนั้น ในเรื่องของเอกสารโบราณนั้นท่านสามารถที่จะ เข้าหาข้อมูลได้ง่ายแต่สำหรับประเทศไทยเรานั้นยังยังขาดตรงนี้อยู่ผมก็เลยมีความคิด ว่าจะทำอย่างไรที่จะทำให้ประเทศไทยเรานั้น ให้ ประชาชนทุกหมู่เหล่าสามารถที่จะเข้าไป ถึงข้อหาข้อมูลของเอกสารโบราณเหล่านั้นได้ง่าย อันนี้คือคือความคิดของผมที่ที่มีความ คิดว่าจะช่วยเหลือส่วนราชการอย่างไรจึงได้มีความคิดว่าน่าจะตั้งองค์กรที่เป็น เอกชนก็โดยความคิดว่าน่าจะตั้งเป็นในรูปของสมาคมและจดทะเบียนถูกต้อง เรียกชื่อว่า สมาคมอนุรักษ์เอกสารโบราณซึ่ง ได้รับอนุญาตมาสดๆร้อนๆนี่เองในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
ครับโอกาส จากนี้ก็จะเป็นการลงนามระหว่าง สองประเทศนะครับเรียกว่าสองประเทศกันแล้วกันครับ โดยทางประเทศไทยก็จะมีท่านอาจารย์บุญเลิศ เสนานนท์เป็น ผู้ลงนามและก็ ทางอังกฤษก็เรียนเชิญท่านศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เคสนะครับ
Venerable Phra Maha Bodhi Ajahn, Venerable members of the Sangha, ladies and gentlemen, thank you for being here today. Um, in the um, mid eighteenth century, when the Sri Lankan monastic lineage had died out,
เขาก็พูดถึงว่าช่วงศตวรรษที่ สิบแปด เนี่ยมีศาสนาพุทธในในศรีลังกาเนี่ยมันมันสูญหายไปนะครับ แต่เขาค้นพบหลักฐานเนี่ยว่ามีพระจาก สยามเนี่ยเข้าไปใน ที่ ศรีลังกานะครับเพื่อเผยแพร่ ก็คือดูจากหลักฐานทาง ศิลปะวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยครับดูจากโครงสร้างตึกแล้วก็ มีการ จากคัมภีร์อย่างเงี้ยครับก็คือจะเห็นว่ามีพระไทยไปเข้าไปช่วย save ศาสนาหรือช่วยแบบรักษาศาสนาพุทธใน ในที่นั่นที่นั่นครับเขาก็เลยพูดถึงว่าความสำคัญของ manuscript หรือว่าคัมภีร์ใบลานพวกนี้นะครับว่าถ้าศึกษาไปเรื่อยๆเนี่ยจะเจอความเกี่ยวโยงกันอีกมากมายนะครับก็เหมือนเป็นต้นไม้นะครับก็คือเป็นต้นที่ว่าเรามีรากอีกหลายรากที่ยังไม่ได้ศึกษาถ้าเราได้ศึกษาคัมภีร์เหล่านี้เนี่ยเราจะทำให้เห็นว่าความเกี่ยวข้องกันระหว่างศาสนาพุทธในพื้นพื้นทวีปเอเชียอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นที่น่ายินดีว่าประเทศไทยเนี่ยมียังมีพระคัมภีร์ใบลานเนี่ยเหลืออยู่น่าจะเหลืออยู่จำนวนมากคงมีจำนวนมากที่ที่หายไปแล้วหรือว่าสูญหายไปแล้วแต่ว่าแต่เมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นประเทศเขมรนะครับก็คือเขาเนี่ยสูญหายไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเพราะฉะนั้นความเอ่อความรุ่มรวยทางวัฒนธรรมหรือทางภาษาของเขาเนี่ยมันไม่สามารถจะแสดงออกได้ในปัจจุบันเหมือนภาษาไทยยังเรายังมีเยอะเรายังมี
By the royal and Sangha elite
เยอะเรายังมีคัมภีร์มากมายที่รอการศึกษารอการจัดเก็บนะครับ
of Siam at the time. There may be related manuscripts in Thailand, but we don't know yet.
ทุกๆท่าน ดีใจที่ได้มีโอกาสมาที่งานนี้ คือเป็นเรื่องของพระพุทธศาสนาโดยตรง คือการที่มีสมาคมอนุรักษ์เอกสารโบราณขึ้นมา แล้วก็ได้ดำเนินการเรื่อยมาจนกระทั่ง ได้มีการรับรองถูกต้องได้สิบกว่าวันมานี้ แล้วก็มีการเปิดตัวในวันนี้ ในการเปิดตัวนี้ก็มีการสัมมนาวิชาการในเรื่องนี้ขึ้น เพราะฉะนั้นการที่มีสมาคมอนุรักษ์นี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย อันดับแรกในความเห็นก็คือ <coughs> ต้องขีด ขีดวง ขีดกรอบ หรือสร้างกรอบขึ้นมาว่าจะทำงานอะไรแบบไหน นะประเทศไทยนะในประเทศไทยเราเนี่ยมีหลายที่นะ ประเทศไทยเรานี่เราก็คัมภีร์โบราณนี่สูญหายไปมาก เพราะว่าคนที่ดูแลรักษาเนี่ยไม่เข้าใจ แล้วก็คัมภีร์หายไหมหาย เพราะว่าไม่ใช่เฉพาะที่วัด มันมีความคิดอยู่ในยุคหนึ่งนะ เมื่อสักสมัยนั้นเป็นเณร ก็ห้าสิบสี่สิบกว่าปีห้าสิบปีมัน มีความคิดว่าพระที่ทำจากเป็นพระดินเป็นพระเผานะเป็นพระผงนะ ที่ทำจากคัมภีร์ จะศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นเอาคัมภีร์มาเผาหมดเลยฮะ เผาให้เป็นผงแล้วก็มาทำพระ บอกขลังดีคัมภีร์เก่าๆแทบจะหมดเลยฮะ ทุกวัดเลย นี่เป็นความคิด ที่แย่มาก แต่ว่าเป็นความคิดที่เกิดขึ้นแล้วและก็ทำลายของพวกคัมภีร์โบราณนี้มากมาย สมัยก่อนนี่ นะเขามีความคิดดี เขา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 กลัวปลวกกินอะไรกิน นะเอาคำพงคัมภีร์อะไรต่างๆนี่ไปไว้ สร้างอาคาร นะเขาเรียกว่าตู้เอาเขาเขาเขาเรียกว่าหอไตรเนี่ยไปสร้างไว้ในสระอะไรต่างๆเนี่ยป้องกันอย่างดี อย่างที่กำแพงเพชรก็มีที่วัดคูยางนะ ก็สร้างไว้อยู่ในสระ กรมศิลป์เขาไปจัดการให้ เช่นเดียวกันนะสมาคมของเราเนี่ยไม่ใช่อนุรักษ์ไม่ใช่เป็นที่อนุรักษ์คัมภีร์ ไม่ใช่ว่าหาคัมภีร์มาแล้วมาเก็บใส่ตู้เก็บใส่ตู้ แล้วใครอยากจะดูก็ต้องไปขอกุญแจอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ นะมันต้องสามารถเปิดเผยได้ให้ความรู้ได้ อะไรต่างๆอันนี้ต้องต้องคุยกันในเรื่องรายละเอียด
คำถามก็คือว่าแล้วปัจจุบันคัมภีร์เหล่านั้นยังหลงเหลืออยู่ไหมนะครับ ก็หลังจากที่ทางสถาบันวิจัยได้ไปสืบค้นไปพบต่างๆก็พบว่าวัดที่มีการเก็บรวบรวมคัมภีร์ธรรมหรือเมนูสคริปต์มากที่สุดในภาคเหนือก็คือวัดสูงเม่นอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ โจทย์การวิจัยก็มีเล็กๆนะครับก็คือว่าทำไมวัดสูงเม่นจึงเป็นวัดหนึ่งวัดเดียวที่ยังมีการอนุรักษ์หรือการเก็บรักษาคัมภีร์ไว้ค่อนข้างมากที่สุดในภาคเหนือ วัดอื่นก็อาจจะมีบ้างเช่นที่วัดไหหลินจังหวัดลำปางรวมทั้งวัดอื่นๆที่เหลือก็เป็นอันสูญหายตามที่ท่านทั้งหลายได้ทราบแล้ว อันที่หนึ่งก็บอกมารักษาไว้ที่นี่ได้ยังไงอันที่สอง ก็อยากจะรู้ว่าพระสงฆ์รวมทั้งชาวบ้านมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์คัมภีร์อย่างไรนอกจาก ตัว ของกรมศิลปากรรวมทั้งหน่วยงานหลายๆแห่งที่ทำการด้านอนุรักษ์ตรงนั้นแล้วเราจึงลงไปตามค้นคว้าหาความรู้ในการอนุรักษ์คัมภีร์และสร้างกระบวนการขึ้นมาใหม่ที่วัดสูงเม่นจังหวัดแพร่เก็บรวบรวมคัมภีร์ทั้งหมดมี แปดพัน กว่าผูก จำนวนใบลานมากกว่า หนึ่งแสน ผูก ถือว่ามากที่สุดในในภาคเหนือ คัมภีร์เหล่านี้มาอยู่ได้อย่างไรแล้วทำไมจึงมาอยู่ที่นี่แล้วเก็บรักษาเก่าแก่ไว้ได้อย่างไรนะ หลวงพ่อเมื่อ ครูบาชื่อกาญจนะอรัญญวาสีท่านมีชีวิตอยู่เมื่อสองร้อยปีที่แล้ว ทางครูบาอาจารย์สมัยนั้นก็บอกว่าหลวงพ่อใช้ประเพณีอันหนึ่งที่เรียกว่าประเพณีตากธรรม ตากธรรม ตอเต่าสระอากอไก่ ตากธรรมก็คือเหมือนคำว่าตากแดดนะครับ ว่าได้อนุรักษ์คัมภีร์เหล่านี้ไว้โดยวิถีของชุมชน แต่ผลปรากฏว่าไปสอบถามในทั่วภาคเหนือก็ไม่พบว่ามีประเพณีดังกล่าวในภาคเหนือ คณะของผู้วิจัยของสถาบันวิจัยพุทธศาสตร์มหาจุฬาจึงเดินทางไปตามบันทึกเดิมของหลวงพ่อครูบากัญจนะว่าครั้งหนึ่งท่านไปจากแพร่นะครับ แล้วก็เดินทางไปที่หลวงพระบาง พวกเราก็เดินทางไปที่หลวงพระบาง เพื่อไปสืบค้นร่องรอยว่าประเพณีตากธรรมซึ่งเป็นที่มาของการอนุรักษ์คัมภีร์นั้นอยู่ที่ไหนบ้าง ก็ไปวัด หลายวัดนะครับ อันนี้ก็เป็นคณะของเราก็ไปที่วัดวิชุนราช แล้วก็วัดศพสิกขาราม นี่เป็นการเดินทางไปตามรอยประเพณีตากธรรมขึ้นมา แล้วก็ไปหาร่องรอยคัมภีร์วัด ภาพที่ท่านเห็นก็คือเป็นวัดวิชุนราชในเขตหลวงพระบาง ประเทศลาวนะครับ ก็ ทั้งหลายทั้งปวงก็ไปสนทนาธรรมลงไปพูดคุยกับพระมหาเถระกับผู้รู้ที่หลวงพระบางว่าในอดีตนั้นหลวงพระบางมีการใช้ประเพณีตากธรรมเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในจังหวัดแพร่หรือล้านนาเมื่อสักสองร้อยปีก่อนหรือไม่ สืบไปสืบมาก็เริ่ม พบว่า ก็ได้ได้พบว่ามีประเพณีตากธรรมที่สามารถ ค้นด้วย ด้วยภาพ ก็ได้พบ ลงไปก็คือพบหลักศิลาจารึกที่หลวงพระบางที่เป็นการบันทึกการเดินทางของ ครูบากัญจนะอรัญญวาสีที่จังหวัดแพร่ท่านไปที่หลวงพระบางในสมัยนั้น ก็เราก็เลยไปอ่านจากศิลาจารึกแล้วก็ไปพบภาพที่เรียกว่าประเพณีตากธรรมในวัดที่เรียกว่าศพสิกขารามในเขตหลวงพระบางนะ อันนี้เป็นศิลาจารึกที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นเราก็เลยไปเห็นภาพนี้ที่อยู่ในผนังอุโบสถของวัดศพสิกขาราม ก็จะเป็นภาพของพระเถระชาวลาวเอาคัมภีร์ธรรมต่างๆ ซึ่งอยู่ในวัดศพสิกขารามนั้นเอามาตรวจชำระ พอมาตรวจชำระมาตรวจสอบมาทำการคัดลอกมาเช็ดฝุ่นปัดคัมภีร์อะไรทุกอย่างใหม่ แล้วก็มาจารเขียนเพิ่มเติมในกรณีที่เป็นมันชำรุดเสียหาย แล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้ประเพณีตัวนี้ก็คือเอาผ้าขาวห่อคัมภีร์นะครับ แล้วก็ทำพิธีทางพุทธศาสนาก็คือเวียนเทียนรอบอุโบสถหรือรอบเจดีย์ก็ได้นะครับ แล้วก็เอามาถวายเป็นพุทธบูชา มีการเอาคัมภีร์ธรรมเนี่ยไปตากธรรม ทั้งห่อผ้า เหตุผลก็คือว่าการตากคัมภีร์ธรรมใบลาน ตากแดดโดยตรงนั้นจะทำให้เป็นการทำลายตัวคัมภีร์โดยตรงเพราะความร้อนนั่นแหละ เพราะฉะนั้นการห่อหุ้มด้วยผ้าเนี่ยจะเป็นการควบคุมความชื้นอันตรายต่างๆที่ที่จะทำให้เกิดคัมภีร์มันเสียหาย ทุกอย่างก็ ทำให้เกิดการดูแลคัมภีร์ได้มากขึ้น พอตากแดดเรียบร้อยก็เก็บมาไว้เปลี่ยนผ้าใหม่เอามาไว้ในโบสถ์ โดยมีอุบายก็คือการเทศน์ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังธรรมะ เพราะฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงก็คือจะเป็นเรื่องของที่เกิดในขึ้นในประเทศ ที่ที่ลาว พอเราได้เห็นแนวคิดต่างๆตรงนี้เสร็จเรียบร้อย เราก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเราจะกลับมา ฟื้น งานประเพณีตากธรรมที่จังหวัดแพร่ ก็เลยเริ่มต้น เชิญชวนเด็กนักเรียน เชิญชวนพระเณร ชวนหลวงพ่อมาดูรหัสมาคัดลอกจาก ภาษาล้านนาเป็นภาษาไทย แล้วก็เชิญชวนญาติโยมเตรียมงานเพื่อที่จะจัดประเพณีตากธรรม ขึ้นมาใหม่หลังจากที่หายไปจากสังคมไทยร้อยประมาณร้อยปีที่แล้วนะครับ ก็มีการ เชิญชวนคนเฒ่าคนแก่ชวนชุมชนเข้ามาจัดพิพิธภัณฑ์ รวมทั้งอะไรต่างๆให้เกิดขึ้น เตรียมขบวนการต่างๆให้เหมาะสมที่ จังหวัดที่วัดสูงเม่น หลังจากนั้นเราก็ฟื้นประเพณีตากธรรมขึ้นมาใหม่ที่ จังหวัด แพร่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตอนนั้นครับ ก็เริ่มดำเนินการประเพณีตากธรรม โดยใช้วิถีของชุมชน เอาคัมภีร์ธรรมมาห่อผ้าใหม่ ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็เรียนแบบว่าสมัยตอนหลวงพ่ออยู่นั้นท่าน แห่ด้วยช้าง เราก็ทำช้างเลียนแบบ แล้วก็เอาคัมภีร์ต่างธรรมมา ศิลาจารึกที่เราไปไปดู ที่หลวงพระบางก็กลับมาทำใหม่ ที่ ที่วัดสูงเม่น แล้วหลังจากนั้นก็มีพิธีโดยโดยขบวนการต่างๆ อันนี้ท่านทั้งหลายก็คงเห็น เห็นเป็นภาพของ การอนุรักษ์คัมภีร์ธรรม โดยวิถีของชุมชน มีการเชิญชวน องค์กรในท้องถิ่น เชิญผู้ว่าเชิญคณะสงฆ์มาร่วมเป็นสักขีพยาน แล้วก็ทำเลียนแบบของที่ลาวก็คือการจุดเทียนนำทางเป็นแสงสว่าง แล้วหลังจากนั้นก็ เอาคัมภีร์ธรรมออกมา จากที่ไม่เคยได้ทำเพราะว่าเชื้อราขึ้น ก็เอาไปไปร่วมตากเวียนรอบอุโบสถ แล้วก็เอามา ตากแดดนะครับ ตากไว้รอบ เจดีย์ ในทุกๆเดือนมกราของแต่ละปี ทางเหนือเรียกว่าวันขึ้นสี่ค่ำ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่เหนือ แล้วก็มีกระบวนการเชิญชวนนักเรียนมาเรียนรู้แลกเปลี่ยนกิจกรรมที่เกิดขึ้น ทำให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ในเรื่องของประเพณีตากธรรม ในขณะเดียวกันก็ส่งเสริมเยาวชน ให้มีการเรียนรู้ภาษาล้านนา มาคัดแข่งขันกันประกวดคัดลายมือ แล้วก็การอ่านคัมภีร์ธรรม ทุกอย่างก็ใช้เป็น กระบวนการทั้งหมดเพื่อให้ชุมชนได้เห็นคุณค่าของคัมภีร์ธรรม ตอนเอาไปตากคนแก่เอาไปตากตอนเก็บก็คือให้ให้ให้เด็กไปเก็บนะครับอันนี้ก็จะเห็นเห็นภาพเห็นกระบวนการอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นที่ที่วัดสูงเม่นมีการให้รางวัลผู้ที่ได้ไว้สมเด็จพระเทพทรงแนะนำให้ใช้กระบวนการของชุมชนร่วมกับกระบวนการของภาครัฐในการจัดการซึ่งในปัจจุบันเรามีการ แปลวิเคราะห์อันดับแรกคือเรา list ขึ้นรายชื่อคัมภีร์ทั้งหมดที่รวบรวมในวัดต่างๆให้ตอนนี้ทำในภาคเหนือทั้งหมดเจ็ดจังหวัดก็มีเชียงรายเชียงใหม่ลำพูน แพร่น่าน พะเยาแล้วก็มีลำปางอีกอีกนิดหนึ่งโดยความร่วมมือจากของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาและมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วก็ หลังจากขึ้น list รายชื่อทั้งหมดตามคัมภีร์มีการแยกหมวดหมู่เสร็จเรียบร้อยจากนั้นก็คือ หาคัมภีร์ที่มีความเก่าแก่และมีความสมบูรณ์เอามาแปลอย่างเช่น
I've been asked to speak about um, Southeast Asian manuscripts from a Western perspective, uh, and I'm going to try and talk about three things in the main. I want to say something about the difference in attitudes to manuscripts, which reflect the different situations in the West from the situations in Thailand. I want to say something about terminology and something about technology.
เขาได้พูดถึงเรื่องว่ามุมมองเกี่ยวกับคัมภีร์ของคนไทยกับคนตะวันตกเนี่ยต่างกันนะครับ คือของคนไทยเนี่ยเนื่องจากมีมาก เขาเปรียบเทียบนะครับ อย่างเช่นของ text หรือคัมภีร์ที่ เมืองนอกที่เขาดูแลอยู่ อย่างเช่นที่ Cambridge อย่างเงี้ยนะครับ มีมีไม่ถึงไม่ไม่ถึง สองพัน หรือว่ามีบางที่ก็มีแค่ สามสิบ ชิ้น แต่เนื่องจากเมืองไทยเนี่ยมีเป็น หกหมื่น ชิ้น หรืออย่างเช่นที่ราชภัฏเองมี หมื่นสองพัน ชิ้น มันทำให้รู้สึกว่าแบบมันไม่ได้สำคัญหรือเปล่า อย่างเงี้ยนะครับ คือเขาไม่ได้พูดตรงๆแต่ว่าให้คิดว่าเนื่องจากมันมีมากเนี่ย มันจึงทำให้เราไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามี ต่อมานะครับ เขาก็เดี๋ยวเขาจะให้คำแนะนำทีหลังว่าเราควรจะจัดการกับคัมภีร์ใบลานพวกนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขายังพูดถึงว่าอ่ะย้อนกลับไปว่าการจัดการนะครับ เอกสารของเขาอย่างเช่นเนี่ยเขาคิดมาจากไหนก็คือเขาจะมองตะวันตกเนี่ยเขาจะมองเขาจะมีวิธีการมองต่างกับคนไทย คือคนไทยเนี่ยจะมอง เอกสารพวกนี้เป็นลักษณะที่ว่าเราให้ความสำคัญลักษณะที่ว่าเราเชื่อมัน เราแบบ เราต้องการที่จะแบบหาแค่คำผิดแค่แก้ไขมัน แต่มุมมองฝรั่งเนี่ยเขาจะมองด้วยกันว่าอ่านแล้วก็คิดวิเคราะห์แล้วก็วิจารณ์ได้นะครับ ซึ่งซึ่งไม่ไม่ได้ไว้ใจทุกอย่างเขาจะหาข้อผิดพลาดว่ามันมีการตกหล่นถึงเรื่องเวลาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ของคนไทยเนี่ยเอ่อมีการแก้ไข แค่คำผิด แล้วก็เราก็เชื่อในเท็กซ์นั้นว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมันดีงามแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือคิดคนละแบบ แล้วก็ต่อมานะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือที่น่าสนใจอาจารย์เขาพูดถึงว่า อย่างมันจะมีวิธีการศึกษาที่ใช้ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ที่ต่างประเทศก็คือเขาจะมองที่จุดเริ่มต้นของ ของคนไทยเนี่ยชอบมองว่ามันเริ่มต้นที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ของเขาเนี่ยเขาจะมองว่าช่วงเวลาประวัติศาสตร์ทั้งหมดเนี่ยมีความสำคัญเท่ากันหมดนะครับซึ่งเป็นการมองที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าเรามองได้แค่ว่าเกิดจากไหนเนี่ยเราจะไม่ค่อยคิดวิเคราะห์เท่าไหร่ครับ ส่วนต่อมาเขานำเสนอก็คือว่าเขาเสนอแนะให้เรา เอ่อ สามอย่างครับก็คืออย่างแรกคืออยากให้เราคิดถึงเรื่องการจำแนกหรือเรียกว่าแคตตาล็อกนะครับอย่างเมืองนอกเนี่ยตอนนี้มีการจำแนกที่ว่าเรา เราสามารถ quote ก็คือใส่ quote ไปมันก็จะแปลเป็นเหมือนเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ทั่วไปใช่ไหมครับเราก็สามารถจัดเก็บพวกนี้ไว้ได้เลยเป็นหนังสือของฝรั่งแต่ถ้าเมืองตอนนี้จีนกับญี่ปุ่นก็เริ่มทำแล้วแต่ว่าอย่างในภูมิภาคเราของเราเนี่ยยังไม่มีการจัดทำขึ้น คือมันง่ายมากที่ลักษณะที่ว่าเมื่อเราจัดทำเหมือนเรากรอกเข้าไปอย่างที่เขาโชว์ให้ดูนะครับ มันจะปรากฏบนหน้าจอที่ หอสมุดที่อังกฤษเลยนะครับที่เมืองออกฟอร์ดถ้าเราทำได้เนี่ยมันจะเป็นการดีเพราะว่าสิ่งที่มีการจำแนกแล้วเนี่ยจะถูก คนจะให้ความสำคัญแต่สิ่งที่ไม่ได้รับการจำแนกก็คือไม่รับการบันทึกไว้เนี่ยมันจะสูญหายมีโอกาสเสี่ยงที่จะสูญหายนะครับ เขาจึงแนะนำให้เราลองดูการจำแนกนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือการให้ให้คำจำกัดความเกี่ยวกับคำพวกนี้ต้องให้ชัดเจนบางทีเรายังไม่ชัดเจนอยู่เราจะมีการใช้คำหลากหลายแต่ของเขาจะชัดเจนหมดอย่างเช่น คำว่าผูกคำว่ามัดอย่างเงี้ยนะครับเราต้องไปหาว่าเราจะใช้อะไรกันแน่มันก็จะเป็นการชัดเจนขึ้นนะครับสุดท้ายก็คือเป็นการร่วมมืออย่างที่เราทำตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการพัฒนา ที่ดีเป็นเป็นอ่าเป็นเป็นการ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับก็อยากให้ช่วยกันเอ่อเหล่านักวิชาการแล้วก็ภาครัฐอย่างเงี้ยครับช่วยกันดูแลในการเพราะสิ่งที่เรามีมันมีค่ามากครับ